สวัสดีครับ จากช่องพ่อเซียนนาพู่พารวยนะครับ เอาสิสรุปอีกจากสองสามเซียนนะครับ ก่อนที่สรุปเบิ่งคำเตือนครับคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทาง ในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนในการทำผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ด้วยความปรารถนาดีจากช่องพ่อเซียนนาพู่พารวย อ้าวดู อาจารย์ศุภเดชเมาะราศีคนแม่นหวย บน ศูนย์กับแปด อาจารย์ให้แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้า ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์ อาจารย์ขีดเส้นใต้ ห้าแปดหกแปดหกศูนย์แต่พอเซียนนะผู้มักตัวนี้นี่ครับเอาเซียนต่อไป หนุ่มชัย หนุ่มชัยกลุ่มเลขนำโชค วิ่งล่างสี่กับห้าให้ห้าหกหนึ่งหกแปดหนึ่งแปดสองแปดศูนย์หนุ่มชัยอย่าลืมว่าตัวนี้เป็นของอาจารย์เมืองพลหวยล็อกมีที่มาหวยล็อกมีที่มาแปดสามสามศูนย์ศูนย์เจ็ดสี่ศูนย์แปดสี่สามเจ็ดเจ็ดหนึ่งสี่หนึ่งแปดหกหกสามเจ็ดสี่แปดหนึ่งขีดเส้นใต้สามแปดแปดสามแปดหกสามเจ็ดสามหกนะครับพ่อเซียนนาพู่มักตัวนี้ครับ ครับตัวนี้ เอาเป็นจังได แคปหน้าจอ คลิปต่อไปที่สรุป เบิ่งว่าพ่อเซียนนาพู่สิมักตัวใดเป็นพิเศษนะครับ จากหลายๆเซียนนะครับ เอาท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับ ล็อกมีที่มาล็อกของแท้นะครับ พ่อเซียนนาพู่มักหกสามเจ็ดสามนะครับ แปดสาม เอาท้ายนี้พ่อเซียนนาพู่ก็ขอกลับสวัสดีครับ